สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม One Punch Man The Strongest และนี่ก็คือเป็นเช้าวันที่สองนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ผมได้จบไปที่เลเวล ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม และที่มันโผล่มาเป็น สามสิบสอง ได้เนื่องจากคลิปที่ผมอัดไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้หายไปนะผมเลยต้องทำการอัดใหม่ บางช่วงบางตอนมันก็จะขาดไปหน่อยนะครับ เนื่องจากอยู่ดีๆมันก็มาโผล่เวลสามสิบสองเลยเออ ก็ผมมารับไม่ทันนะผมก็เลยต้องใช้ ยี่สิบเพชรไปแล้วผมก็กะว่าผมน่าจะเอาพลังงานแค่สองวันก็พอแล้วนะ ตรงดูโฆษณา เนื่องจากถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆเนี่ย เจ้าโฆษณาเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะ พลังอ่ะ ผมจะเอาเป็นเพชรน่าจะคุ้มกว่า เล่นไปนานๆห่างกันแค่ร้อยสองร้อยมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้น ผมอยากเอาเพชรมากกว่า ผมกลัวดองตั๋วไม่ทันเนี่ย เนื่องจากผมเป็นคนที่ใช้เพชรฟุ่มเฟือยมากเลย และในส่วนของวันนี้เนี่ย เจ้าแพ็ครายสัปดาห์มันจะเข้ามาให้เราได้ซื้อแล้วนะ ซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนซื้อดองไว้เลยนะครับ เนื่องจากวันที่สี่เนี่ย ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ที่เลเวลสี่สิบกันแล้ว เราจะได้ฟาร์มหาของฟ้ากัน ตอนนี้เนี่ยของสีขาวเนี่ยเต็มตัวเลย ผมอยากจะบอกว่าของสีขาวกับของสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากเลยนะ ผมลองเอาของสีเขียวเนี่ย เอาของสีเขียวนะไม่ใช่สีขาว ผมลองถอดแล้วก็ใส่ใหม่ พลังเพิ่มมาห้าร้อย แต่พอผมลองเอาของสีฟ้าเนี่ยถอดแล้วก็ใส่ใหม่ พลังเพิ่มมาเป็นพันห้า คือแบบห่างกันตั้งพันหนึ่งอ่ะ ทุกคนคิดเอานะครับว่ามันแตกต่างกันไหม ส่วนใครที่จะฟาร์มในช่วงนี้ก็ฟาร์มได้นะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำผมจะฟาร์มแค่หายน้ำบุกประมาณ สามสิบ ป่องม่วง เอ้ยตอนนี้ยังไม่เปิดสิ ผมแค่ฟาร์มให้ถึง สามสิบ ป่องม่วงเพื่อปลดล็อก quest เอา เอ็กซ์ พี เฉยๆนะ พอหลังจากที่เราทำสามสิบเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะปล่อยเลยนะครับ ให้มันรีจนกว่ามันจะสุดนะครับ หมายถึงไอ้กระป๋องม่วงที่มันรีให้เองทุกๆวันอ่ะ ผมก็ปล่อยให้มันรีไป พอตอนเย็นผมก็กลับมาซื้อ เนื่องจากถ้าเกิดผมรีบซื้อเกินไปมันจะไม่เพิ่มให้นะ เออ ค่อนข้างน่าเสียดายนะ มันได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ ถ้าเกิดผมรีบซื้อไปนะ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมขออธิบายนิดนึงแล้วกัน เอ่อ ที่ผมพูดไปหมายถึงว่า เอ่อ เหมือนเจ้าพลังงานเนี่ย มันจะสามารถรีเองได้ในทุกๆวัน ซึ่งถ้าเกิดเรารีบซื้อเกินไปจนมันถึงขีดจำกัดที่เราสามารถรีได้เนี่ย มันก็จะไม่รีให้นะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมจึงอยากรอให้ถึงเย็นก่อนแล้วผมค่อยซื้อแพ็คนะ เนื่องจาก เออ มันจะได้ใช้ให้คุ้มที่สุดและวันนี้พลังมันก็อาจจะดันช้าหน่อย เนื่องจากมัน ผมไม่ได้ลงไปฟาร์มนะ เออ ถ้าเกิดผมไปลงฟาร์มแบบเหมือนคนอื่นๆเนี่ย เหมือนรุ่นพี่ผมที่มันไปฟาร์มเนี่ย มันได้ของสีเขียวมาของสีฟ้ามา มัน มันก็ดีแหละ แต่ไม่ค่อยแนะนำอ่ะ ใครที่อยากทำตามผมก็ทำตามได้เลยนะ เออ ขออนุญาตไปผ่านด่านยุงแป๊บนึง และนะตอนนี้ story สุดยอดอาจารย์บทที่แปดก็ได้เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ story นี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าสมาคมฮีโร่ของเจ้าไซตามะนั่นเอง และดูคนสิโคตรเยอะเลยละ มาเริ่มต่อสู้กันดีกว่า เออ มันต้องใช้ทั้งสองอย่างอยู่แล้วแหละ อันแรกมันต้องตีตื่นนะ เดี๋ยวโชว์ความสามารถพิเศษผม เป็นยังไงครับ จบไวใช่ไหมล่ะ ความสามารถพิเศษผมเอง ผมใช้ Stand เร่งเวลาเอานะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า Stand ชื่ออะไร Stand ชื่อว่าอะไรเดี๋ยว ก็เป็นชื่อ คามิโลนะครับ คามิโล เป็นญาติห่างๆของเจ้าพุชชี่นั่นเองเออ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไม่เคยได้ยินผมปกปิดเป็นพลังเป็นเวลานานแล้วเออ เออดูอันดับผมสิครับ สองร้อยแปดสิบหก โคตรไก่ครับ มันจะห่างกับ top หนึ่งไปไหนเนี่ยแม่ง ห่างก็ห่างเกินดูดิ เออดูของสีฟ้ามันอีกอย่างเยอะ เขาเติมนะก็ปล่อยเขาไป เขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเออ เราไม่ต้องสนใจเขา ปล่อยเขาไปเถอะ และในวันแรกเนี่ย กับวันที่สองผมเอาเป็นพลังงานจนถึงวันที่สี่เลยแหละมั้ง เพราะว่าผมกลัวว่าผมอาจจะไม่ทันเจ้า เลเวลสี่สิบในวันที่สี่ก็ได้ เนื่องจากผมไม่ได้กดแพ็ครายสัปดาห์ครึ่งสัปดาห์นั่นนะที่มันให้พลังงาน เออวันละเท่าไหร่ไม่รู้ลืมนะ ที่มันจะมาเป็นแพ็คสองพันแปดร้อยกว่า แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ เนื่องจากเพชรไม่ค่อยมี และตอนนี้แลบวิจัยยีนก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไอ้ที่ผมอยากแนะนำให้แลกมีแค่อย่างเดียวนะครับ ที่ทุกคนควรเก็บไว้แลกเลยคือการ์ดอัพดาว เนื่องจากการ์ดอัพดาวเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นนานๆเนี่ย ถึงไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ แต่มันหาได้หาได้ง่ายอยู่ แต่มันต้องใช้เยอะมากๆอ่ะ ไอดีผมคือมันไม่ไหวอ่ะ มัน การ์ดอัพดาวมันห่างเยอะเกิน คือแบบ ในการปลดรูนหรืออะไรนะที่มันใช้สิบห้าการ์ดอัพดาวอันนั้นก็โคตรเยอะเลยนะ ไหนจะเอามาอัพเอ่อความไวโซนิกอีกโซนิกผมไม่ได้อัพดาวเลยนะในเซิร์ฟที่แล้วอ่ะ เนื่องจากผมไม่มีการ์ดอัพดาวเยอะขนาดนั้น ผมต้องเอาไปลงกับตัว damage ก่อน เนื่องจากในเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยผมได้พลาดไปหลายอย่างมากเลยนะครับ ในเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ พอผมแค่ทำภารกิจรายวัน พวกลงกิจกรรมอะไรแบบนี้ผมแทบไม่ได้เล่นเลย มันจึงทำให้แบบพลาดอะไรหลายๆอย่าง ทำให้อันดับพลังผมค่อนข้างต่ำนะ ประมาณสี่สิบนิดๆเอง และในเซิร์ฟนี้ผมก็อยากลองเล่นแบบไม่พลาดดูนะครับ ว่าผมจะสามารถไปได้ไกลหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะรอดหรือจะร่วง หรือผมจะขี้เกียจก่อน หรือผมจะไปเล่น One Punch Man World ก่อน เออ เออ แต่ ผมยังไงก็ต้องไปเล่น One Punch Man World อยู่แล้ว เนื่องจากมันเป็นเกม One Punch Man นะ มันก็สอดคล้องกับคลิปที่ผมทำอยู่มันเป็น One Punch Man เหมือนกัน ก็ใครอยากไปเล่นก็เล่นได้นะครับ ผมคิดว่าเกมน่าจะสนุกอยู่ เนื่องจากมีคุณกายหงิดมาเล่นด้วย ซึ่งที่ผมเล่นก็เพราะว่าคุณกายหงิดครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดไม่มีคนดังลงผมก็ไม่เล่นนะ ถ้าเกิดที่บ้านผมเนี่ยเสียงดังหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปีใหม่เขาก็จัดปีใหม่กันนะครับ เออ แต่ผมก็ มาอัดคลิปแบบไม่มีอะไรมาก ผมไปอยู่แต่ผมแค่ไปกินผมไม่ได้ไปร่วมสนุกเลยด้วย เนื่องจากมีแต่ผู้ใหญ่กินเหล้ากัน ถ้าเกิดเสียงมันดังเข้าคลิปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่สามารถไปบอกให้เขาหยุดได้จริงๆ เดี๋ยวโดนต่อยหยอก เดี๋ยวโดนด่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงแลบวิจัยยีนแค่ถึงสิบสองก็พอแล้วนะ ขี้เกียจลงต่อ มันก็เอาแค่หมัดทะลวงได้ก็พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมาลงต่อ เนื่องจากกลัวไม่ไหวนะ และหนึ่งในเหตุผลที่เพชรผมไม่ค่อยมีก็เนื่องจากเจ้าพวกนี้แหละครับ ผมกดหกสิบทุกอันเลยนะครับ มันมีอยู่ สี่ห้า อันผมก็กดหกสิบไป ก็เนื่องจากกดก็เพราะว่ามันต้องใช้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ในช่วง late game เนี่ยมันก็จะเหลือเฟือแล้วนะ ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ ผมแค่อยากดันพลังไวๆแค่นั้นเอง ผมกดแค่สองวันแรกวันที่สามผมก็ไม่กดแล้วนะ เนื่องจากมันค่อนข้างเยอะแล้วนะ สองดาวเนี่ยผมแค่ต้องการสองดาวให้ทุกตัวแค่นั้นเอง เพื่อที่จะได้ปลดล็อก passive พิเศษของตัวนั้นๆเออ และก็ตัดมาในช่วงเย็นกันเลยนะครับ เออ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ที่ผมได้บอกไป เนี่ยผมรอให้มันดองให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองก่อน ก็ค่อยมากดซื้อตรงนี้นะครับ ตรงโซนรายวันแล้วก็เนี่ยกดให้หมดเลยสามแพ็ค ตูมได้สามร้อยหกสิบนะ เออ เนื่องจากมันจะเป็นอะไรที่คุ้มที่สุด ส่วนตรงนี้ผมก็จะกดสามอันไปจนถึงวันที่สี่เลยนั่นเอง เออ จริงๆแล้วมันก็ดูฟุ่มเฟือยอยู่นะ ใครไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับ กดแค่สองครั้งก็ได้ แล้วแต่ เดี๋ยวพอไปในช่วง late game เนี่ย เดี๋ยวมันก็เหลือเฟือแล้วแหละของสีฟ้าและของสีม่วงเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราอยากเล่นสบายในช่วงต้นเนี่ย เราก็ควรกดไว้นะครับ ใครไม่กดก็ไม่เป็นไรนะ อืม และในช่วงวันที่สองเนี่ยผมแนะนำ เออ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ผมอยากให้จบที่เวลสามสิบห้า เนื่องจากมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะ เนื่องจากมันจะการันตีได้แน่นอนว่าวันที่สี่เนี่ย เราจะได้ฟาร์มของสีฟ้ากันอย่างแน่นอน ซึ่งผมก็ไม่น่าได้ เนื่องจากผมไม่ได้กดแพ็คอันนั้นนะที่มันต้องใช้เพชรสองพันอ่ะ ผมไม่ได้กดนะ อย่างน้อยเนี่ยผมขอเป็นเวลสามสี่แล้วกัน เนื่องจากมันจะปลดล็อก quest จ้างเมื่อกี้ ตอนนี้มันก็สามารถมาขอเพชรจากบ้านคนอื่นได้แล้วนะ เออ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะ ก็ เข้าไปขอแล้วก็ขอให้สุดๆเลยนะ ใครที่มีของสีม่วงเนี่ยแนะนำให้เข้าไปเลยนะ เนื่องจากมันจะได้เยอะมากๆเลยนะ มันจะได้เพชรเยอะมากๆ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ ส่วนเจ้าประสานเนี่ยผมก็จะประสานถึงแค่มูเมงไรเดอร์ก็พอแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปประสานเจ้าแผ่นแรกที่มันอยู่ข้างล่าง เป็นเอ่อแผ่นรองนะ เนื่องจากมันจะปลดล็อกพวกเปอร์เซ็นต์ เอช พี กับโจมตีนะ มันได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ในช่วง late game ก็เพิ่มได้หลายหมื่นมากๆเลย แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยก็เพิ่มมา แปดหมื่น หรือ หนึ่งหมื่น นี่แหละผมลืมละ และในช่วงวันที่สองเนี่ยมันก็สามารถมาอัพตีบวกกันได้แล้วนะครับ เออผมจะยัดให้เมลซากาอย่างเดียวเลยนะ เนื่องจากมันเป็นตัวแบกตัวเดียวของผมอะที่มันแบกได้อะแต่มัน มันแบกได้แต่มันแบกยากมากๆเลย เออ เออ ถ้าเกิดให้แนะนำนะ ผมก็อยากรีไอดีอยู่นะ แต่ผมเป็น เออจะทำแบบภารกิจเหมือน ไอ ดี หลัก ไอ ดี ที่แล้วไง ไม่รี ไอ ดี แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลย เล่นจนกว่าจะตึงเลยนะ เออ ไอถ้าเกิด ไอ ดี ที่แล้วเนี่ย ผมไม่ลืมรหัสผมก็เล่นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ มาครับมา พี วี พี กันหน่อย เดี๋ยวหลังจาก พี วี พี เสร็จนี่เดี๋ยวผมจะไปสรุปของต่างๆ แล้วก็ทำการจบคลิปกันเลยแล้วกันนะ โห ทัตซึมากิเปิดมาอย่างนี้รอดยากนะ อืม ก็หาคนที่พอสู้ได้แล้วกันนะ ใครสู้ไม่ได้ผมก็จะทำการกดไอ้เจ้าข้างหลังเนี่ยหกสิบเพชรเนี่ยผมยอมเสียนะ เนื่องจากขี้เกียจมากดเองเออ มันมีแต่คนตึงๆเทพๆทั้งนั้นเลย ส่วนเจ้าตรงนี้เนี่ยผมก็จะกดแค่สองวันก็พอแล้วนะ เดี๋ยวพอผมได้เจ้าตัวดำมาครบเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมากดเพิ่มนะ เนื่องจากผมจะทำโซนิกสองให้ถึงห้าดาวนะ เนื่องจากมันจะไม่มีตัว buff ความไวเข้ามาแล้ว นอกจากโซนิก ยู อาร์ เออไอตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มนะ เนื่องจากเออมันมีแค่โซนิกที่เป็นตัว buff ความไวระดับ ยู อาร์ รอดูตัวต่อไปนะครับว่ามันจะ buff ความไวไหมถ้าเกิด buff ก็ควรจัดแหละเนื่องจากเราไม่มี ตรงนี้เราควรมาท้าสู้นะ แต่ผมไม่มีพลังงานแล้วก็ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน มาครับมาสรุปอันดับกันดีกว่า อันดับผมก็อยู่สองร้อยแปดสิบแปดกันเลยนะครับ ค่อนข้างไก่เลย เออ ไม่ต้องเดียนหาหรอก เออ ไปดูตัวละครดีกว่า ตัวละครก็มีจีนอสแล้วก็เมลสกัดมูเมงอะไรแบบนี้ก็ดูไปนะครับ ส่วนผ่านด่านก็มีประมาณนี้เลยนะ เออ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ไปละจุ๊บมั่วกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย ไปละ